มาดูที่เรื่องการประมูลคลื่น 4G รอบใหม่กันบ้างนะคะซึ่งก็จะมีในวันที่
ค่ะ
27 พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ กลุ่มทรูก็ประกาศแล้วค่ะว่าจะไม่เข้าร่วมประมูล บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนหรือว่า ทรู นะคะ ก็แจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวานนี้มีมติไม่เข้าร่วมประมูลใบอนุญาตคลื่นความถี่สำหรับกิจการโทรคมนาคมเคลื่อนที่สากลย่าน 900 เมกะเฮิรตซ์หรือว่า 4G ค่ะ ที่คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.จะจัดให้มีการประมูลใบอนุญาตดังกล่าวในวันที่ 27 พฤษภาคมนี้ทรูระบุด้วยนะคะว่าปัจจุบันบริษัทมีคลื่นความถี่ถ้วนและเพียงพอที่จะให้บริการได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้ว โดยมีทั้งคลื่นที่เป็นย่านความถี่สูง ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในด้านความจุคือ 1,800 เมกะเฮิรตซ์และ 2,100 เมกะเฮิรตซ์และคลื่นที่เป็นย่านความถี่ต่ำ ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นในด้านความครอบคลุม คือ 850 เมกะเฮิรตซ์และ 900 เมกะเฮิรตซ์ส่งผลให้บริษัทมีศักยภาพในการให้บริการที่ครอบคลุมทั้ง 2G 3G และ 4G ขณะที่แหล่งข่าวจากบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า Advanced หรือ AIS นะคะบอกว่า AIS ยังสนใจเข้าประมูลคลื่น 4G แต่ว่าขณะนี้ต้องรอให้คณะกรรมการบริษัทพิจารณาและมีมติอนุมัติก่อน โดยเฉพาะเรื่องวงเงินที่จะประมูล เนื่องจากในการประมูลครั้งที่แล้ว ราคาเริ่มต้นประมูลอยู่ที่กว่า 50,000 ล้านบาท แต่สำหรับในรอบใหม่ราคาเริ่มต้นประมูลเพิ่มขึ้นมาเป็นกว่า 7.5 หมื่นล้านบาท จึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบค่ะ สำหรับการประมูลใบอนุญาต 4G รอบใหม่นี้สืบเนื่องจากกลุ่มจัสมินที่เป็นผู้ชนะประมูลไปเมื่อครั้งแรก ได้ทิ้งใบอนุญาต โดยไม่มาชำระค่าใบอนุญาตตามกำหนดกสทช.จึงต้องเปิดประมูลใหม่ค่ะ
ต่อกันที่เรื่องของ